สวัสดีครับ มาพบเจอกับผมครับบ่าวสกลคนสว่างแล้วก็หัวหน้าเพจบ่าวหนองบัวครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้เป็น EP พิเศษก็ว่าได้พี่น้อง กะ สิมาคุย กับ หัวหน้าเพจบ่าวหนองบัว เรื่องเพลงที่พี่น้องถามหาหลายๆเนาะครับผม กะมี ประมาณเพลงสองเพลง ที่ว่าจะเล่นให้พี่น้องหนวกหูจักหน่อย กะ เพราะว่าบ่าวหนองบัวเพิ่นจะกลับบ้านแล้วเนาะ ตัวได้หรือเปล่าครับด้วยนะ
ได้แล้วครับ
ตัวได้แล้วเนาะ ครับแสดงว่าได้กลับแน่นอน
ครับแน่นอนครับ
ครับผม ก็เลยเวลาจันจ้อพี่น้องมื้อนี้กับวันที่17แล้ว ก็เหลืออีกเวลา7มื้อ8มื้อ7มื้อ กับวันที่24เฮา
ผมไปงานอีก3มื้อเท่านั้น
โอ้โหแม่นเลย
งานของวันศุกร์นี่ก็หยุดแล้วเด้
โอ้โหพี่น้องเบิ่งดูโอ้ย
<laughs> เฮ็ดหยังโดนแต่
ถามว่าเมื่อยบ่เห็นงาน
โอ้ยเฮ็ดงานเดี๋ยวนี้ ฮอดบ่อยากเฮ็ดไปมาลำมาลอยแล้ว
บ่หรือว่าโอ้ยพี่น้อง
ใจอยู่บ้านแล้วเนาะ
ครับผมกะว่าจะมาคุยกันเรื่องบทเพลงที่ เคยร้องในไลฟ์สดไปแล้วก็เนาะแต่ว่ามื้อนี้บ่าวสกลมาคุยเป็นจริงเป็นจังว่าอยากให้ เล่นให้ ร้องเล่นให้พี่น้องฟังเนาะครับผมเพราะว่า ก็ มีหลายๆท่านเนาะว่าอยากฟังเพลง เพลงแรกก็เคยร้องไปเนาะครับผมชื่อเพลงว่าสัญญาขายแรงเนาะครับผม เพลงนี้ก็โอ้เสียงตอบรับก็ จักหน่อยอยู่เนาะประมาณ 70,000 กว่าลงประมาณเกือบ4 เดือนเนาะ แต่ว่าเพลงที่2กะเพลงกับดักหัวใจเนาะครับผม ครับกะ พี่น้องกะเบิ่ง 20,000 กว่าครับผม
โอ้ลอยดิลอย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 
ครับ ก็เลยว่าจะมาถามว่า บ่าวหนองบัว
อะไรอันนี้เหรอ
ว่าสิให้
ขาดบ่ได้
วันนี้อยู่บ้านพ่อใหญ่อองครับพ่อใหญ่นวดพี่น้องเอ้ย มาเล่นบ้านพ่อใหญ่นวด ครับ ก็เลยว่า สิมาคุยว่า ก่อนเมื่อนี่จัดให้อีกจัก2ผลงานเพลงให้พี่น้องได้หนวกหูจังน้อยพอสิได้บ่ซั่นใด ครับ
ก็เอาซั่นแหล้วก็เคลียร์กับเจ้าของเพลงเขาก็ เล่นได้ซั่นแหล้ว
สำหรับเพลงนี้ก็เป็นเพลงของอาจารย์นิมิตศิริบัวแก่ครับเป็นลูกพี่ลูกน้องของบ่าวหนองบัวเนาะ ก็คือเป็นเพลงที่เพิ่นแต่งมา บ่าวหนองบัวได้ เอาให้ฟังเนาะบ่าวสกลก็รู้สึกว่า ม่วนพี่น้อง มักร้องเพลงอยู่แล้วครับก็เลยว่าจะ ร้อง ให้พี่น้องได้ฟังเนาะครับผม ก็ เพลงที่สิเล่นเนาะครับผมเพลงแรกที่ว่าสิเป็นซิงเกิลที่3ก็ชื่อเพลงว่า หยังยังบ่บอกเอาท่อนฮุกให้เพิ่นเบิ่งฟังด้วยล่ะเพิ่นสิจำได้บ่ ท่อนฮุกเขา
ฝ่าพายุ ฝ่าพายุลมฝน สู้ทนมาไกลเหลือเกิน
นี่
เพียงก้าวเดียวให้เดิน
ใครบ่เคยเห็นบ่าวหนองบัวร้องเพลงนี่แหละครับร้องให้ฟังแล้วเสียงดีนะครับแต่ว่า อาจจะ เสียงดี
เพลงเขาตัวนี้
เอ้า
เพลงเขาตัวนี้
ครับ กะ เพลงนี้ เป็นเพลงที่เห็นพี่น้องคอมเมนต์มา ว่าอยากฟังเนื้อหาดีครับผม ท่อนฮุกเขาอะ
เป็นว่าไง
ท่อนฮุกบนท่อนฮุกนะ เอาขึ้นต้นก็ได้อะเอาขึ้นต้นให้ฟังนิดนึงพี่น้อง เนาะถ้าพี่น้อง จำเพลงนี้ได้ว่าชื่อเพลงว่าหยัง คอมเมนต์มา ใน ช่องบ่าวสกลคนสว่างนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเอาลงมืออื่นแล้วกัน เมื่อเจ้าบอกว่าเมื่อใจ
น้องบอก
น้องค่อยร้องฮิตเลย
น้องบอก บ่แม่นบ่
มองว่าเคยน้องใจ อ๋อแม่นโอ้ ตอนนั้นมันท้องฮุบเมื่อเจ้าบอกว่าหัวใจตัวอ้ายมันคนอกหักโอ้ นี่แหละครับ เป็น อันนั้นท่อนฮุกแม่นอยู่
เออ
เมื่อเจ้าบอกว่าหัวใจตัวอ้ายมันคนอกหัก
น้องบอกหยัง
น้องบอกว่าเคยมอบใจ
เออแม่นตัว
เอาพี่น้องเอาขึ้นต้นแล้วกัน น้องบอกว่าเคยมอบใจ ให้อ้ายเอาไปดูแล บอกว่าเจ้าเคยแค่
ผิดคอร์ด
บอกว่าฮักจนอ้ายตายใจ นี่ครับกำลังซ้อมกันเวลาจันจ้อพี่น้องก็เลย แต่ก็อยากร้องให้พี่น้องฟังเนาะ บ่าวหนองบัวกะ ยากคือกันครับบ่ค่อยมีเวลาเล่นคือกัน น้องบอกว่าเคยมอบใจ ให้อ้ายเอาไปดูแล บอกว่าเจ้าเคยแค่
เป็นไง
บอกว่าฮักจนอ้ายตายใจ
ผ่านบ่ เอาผ่านบ่
คือ
เจ้า
ผ่านบ่ผ่านบ่
เดี๋ยวขอแป๊บนึงจะมาออกมา
พี่น้องอยากพูดว่าบ่าวหนองบัวหัวเราะอย่าง
เดี๋ยว
รอติดตามเลยพี่น้องรอติดตาม
เอา มามันแล้วกัน
ครับผม
เอาเด้อ
เอาให้ใช่ติ่งแตก
อย่าเพิ่งมาดิอย่าเพิ่งผ่านดิ
อืมจ้า
น้องบอกว่าเคยมอบใจให้ อ้ายเอาไปดูแล บอกว่าเจ้าเคยแค่บอกว่าฮักจนอ้ายตายใจ เมื่อนี้เจ้ากลับเฉยชาเหมือนกับว่าเจ้าลืมอ้ายไปถามบ่ตอบจักเป็นแนวใด หรืออ้ายหมดความสำคัญโอเคเนาะนี่ก็คือเพลงแรก ทำนี้ก่อนแล้วกัน
กอดยังบ่ทันได้อยู่
ก็ยังว่ากระจันจ้อพี่น้องหรือว่าซ้ำบีบบ่อเลยหัวเลยมื้อนี้ ก็เวลามันหน่อยเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็วันที่17แล้ว วันที่24นี่เพิ่นก็สิ กลับไทยแลนด์แหละพี่น้องเอ้ย เพลงที่สอง
สองเพลงเลยบ่
สองเพลงเลยเด้พี่น้อง เพลงที่สองนี่
ไม่ได้ค่าโปร
เพลงที่สองนี่ ใครเคยฟังเนาะ มีสองเพลงด้วยพี่น้องจะไหนกะคอมเมนต์ มาเนี่ยถ้าใครเคยฟังเนาะครับผมสองเพลงนี่ถ้าใครมักกะ คอมเมนต์ให้ผมเนี่ยเพราะว่ากะถ้ามีแรงบันดาลใจบ่าวโซนกะ สิได้ร้องนะครับผม หากเจ้าเบื่อเหงาห่างอ้ายอยากสิไปกะไปสาคำแพง บ่รัง ดอกหนอแก้มแดงเมื่อเจ้าแบ่งครึ่งใจให้เขา อ้ายคงบ่มีความหมายเมื่ออ้ายกลายเป็นเพียงแค่ เงา ถ้าเขาดีอ้ายบ่ตีดอกสาว ในเมื่อเขา เป็นคนของใจขอเสียงเฮ้ยยะด้วยนะครับช่วงนี้ มือใด ที่โอ้โหแม่น ต้องสโลว์นี่เนาะ นะครับก็คือยังบ่ได้ ซ้อมจังหน่อยเนาะอ่ะ นี่ครับเพลงก็ประมาณนี้ ตึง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 เนาะมันจะยีเฮ้ยมือใดเห็นบ่
เอาท่อนฮุบเจ้าท่อนฮุบใส่ไปก็ได้ครับ
มือใด
อืม
มือใดบ่
เอาท่อนลำผู้ไทยใส่
อ๋อโอ้ยบ่อ๋อ
อืม
ขอให้อยากเลยนะครับผม
โอ้ยยังบ่อยากออกตัวว่ะเอ้า
โอ้ยนอ ละสาวผู้ไข้เอ้ย คำเอ้ยหากไปเป็นของเขาแล้วอ้ายบ่แอวสิเอื้อมคืนสิบ่ฝืนทางเจ้าย่างบ่ขวางทางเจ้าสิฝัน
เฮ้ย
หากว่าเขาผู้นั้น หากแม่นเขาผู้นั้น ที่เจ้าให้ต้าวคืน
เฮ้ยยะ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 
ลาเออ
<laughs>
เฮ้ยยะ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 
นี่แหละครับผม ประมาณนี้แล้วกัน แต่ว่าที่ออกมาเป็น สภาพใดก็
เอาไป
รอให้พี่น้องติดตามแล้วกันเนาะครับผม ก็ ถ้า เล่นทันซ้อมทันก็อาจจะได้ลองให้พี่น้องหนวกหูแล้วกันก็ขึ้นอยู่กับ บ่าวหนองบัวว่าธุระหน่อยธุระหลายเนาะแต่ละมือเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็เนาะก็เข้าใจเวลากะจันจ้อจักสิเตรียมงานอย่างแน่
ก็ขอบคุณเพื่อนแน่ว่าขวดน้ำโพลาริสแล้วก็ขวดแก้วได้ขึ้นขว้างขึ้นมาบนเวทีของเรานั่นนะ
ครับ ครับ กะ
เราก็จะได้เก็บไปขายต่อสินะ
สำหรับขอบคุณหลายครับที่โยนขวดอะไรนะขวดน้ำโพลิสบ่
ขวดน้ำโพลาริส
ครับผม
ถ้าขวดน้ำโพลาริสนะ
ขอบคุณ เสียงตบมือที่ก้องสนิทและเสียงกรี๊ดที่อยู่ในใจครับผม
ครับผม
ประมาณนี้แล้วกัน
เจริญสุขอยู่ดีมีแห้งสุขทุกคนได้ฟังเสียงพิณเสียงแคนเสียงกีตาร์เสียงยาวแล้วก็ได้
ประมาณนี้ โอเค จากใดถ้า ผมกับบ่าวหนองบัว มีเวลา เหลือเวลาอีก7-8 มื้อเนาะ ถ้า ได้ซ้อมได้เรียนน้ำกันก็อาจจะ มีให้ฟังเนาะครับผมแต่ในก็ขอบคุณหลายครับที่พี่น้อง ติดตามผมบ่าวสกลคนสว่างแล้วก็ได้มาจากบ่าวหนองบัวถ้าบ่มีบ่าวหนองบัวในมือนั้นก็บ่มีผมในมือนี้คือกันเนาะครับผมแต่ก็ผมบ่าวสกล กับบ่าวหนองบัวแล้วก็ผู้อยู่เบื้องหลังยังบ่โชว์ตัวเดี๋ยวสิมีให้เบิ่งอีกอยู่ก็ขอลาไปก่อน
เพราะว่าขอเป็นคนเป็นคนอยู่เบื้องหลังเพราะว่าอยู่กัน
เนาะ
เอาแตเสียงเขาก็พอแล้วเอา
กับไ
เพื่อน
เสียงก็ห้าแล้วนะ
อยู่กับไอ้ยังก็อันยังก็ได้ พลพระพลกองเสง
โอ้
เฮ็ดงานอยู่เบื้องหลังมาตลอด
ครับ
เจ้าฮู้บ่เฮ็ดหยัง
เฮ็ดหยังครับ
คนปูน
โอ้ เอาสำหรับเสียงข้างหลังนั้น ถ้าใครจำได้คอมเมนต์ในคลิปนี้ของบ่าวสกลมาด้วยครับผม จะได้คลิปนี้บ่าวสกลขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอาได้บัดนี้คลิปไว้จ้องเขา